โดนไหมนะ
เอาเลยโดนวิ่งนี่แล้ว เห็นมันต้องเข้าไปห้างกันแน่นะ
อันกลับยังไวเลยอะ
เลยปักแน่นเลยแหละดูทรงแล้วล่ะ
สายหมดหลอดนะครับ สาย50 เมตรหมดหลอด
ไม่เผื่อแล้วนะต้องไม่
ไม่เพื่อเลยยิงตรงตัวเลยนะมันไกลอ่ะ
เนี่ยมุดป่าไปแล้วเจอยังไปแล้วเจอแล้วนะ
เจอแล้วปลาแรด
มันลงไปให้เลย
เนี่ยครับเก็บสายมาแล้ว ที่ยิงตะกี้ครับยิงไปหมดหลอดนะครับ
ไปดูไอ้นู่นตาทิมบอกไปดูไอ้นู่นข้างล่างนู่นเนี่ย เพื่อมาหาปลาพิมพ์
โอเคครับนี่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว บ่ายโมงกว่าแล้ว มีปลามาให้ยิงอยู่หลายยิงกันหลายทีอยู่ 3-4 ที แต่ยิงไม่โดนวันนี้น่าจะวันไม่หมานแล้วก็บางตัวก็ขึ้นไกลขึ้นนู่น ให้ดูวิวบนสะพาน ถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ